ข่าวด่วนครับทุกคน เผยเรื่องราวนี้ FC ซึ้งไปตามๆกันครับ ล่าสุดครับทุกคนคงจำได้นะครับที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเข้าไปช่วยแม่คนพิการแล้วก็ลูกครับที่อยู่ตามลำพังครับทุกคน ล่าสุดครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยได้เข้าไปดูนะครับในช่อง TikTok ครับทุกคนที่นะครับได้มีการอัปเดตของแม่ลูกคู่นี้นะครับเรียกได้ว่าน้องคนนี้นะครับซึ่งเป็นออทิสติกเนาะทุกคนซึ่งน้องเนี่ยทำงานไม่ได้แล้วก็ยังเล็ก ซึ่งแม่เนี่ยมีรายได้แค่ 800 บาทเท่านั้นเองครับต่อเดือนนะครับทุกคนก็ถือได้ว่าน้อยมากๆ และใช้ยังไงให้มันแบบว่าถึงเดือนครับทุกคน และเรื่องราวนี้ครับน้องเนี่ยเป็นคนที่ชอบตุ๊กตาหมีภูมากๆ และน้องคนนี้นะครับมีตุ๊กตาหมีภูตัวเก่าๆครับทุกคน ซึ่งนะครับน้องเนี่ยจะใช้กอดนอนเสมอ แล้วก็จะใช้ เวลาเล่นนะครับเวลาอะไรเนี่ยน้องก็จะเล่นกับตุ๊กตาตัวนี้เสมอครับ ซึ่งวันนั้นครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ได้นำตุ๊กตาหมีภู ซึ่งมีลักษณะเหมือนกันนะครับหรือเป็นตัวคล้ายๆกันครับ ไปให้น้องนั่นเองครับทุกคนโอ้โหน่ารักมากๆ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเจอน้องจาก TikTok ครับทุกคนแล้วน้องคงเห็นนะครับว่าน้องสาวคนนี้ชอบเล่นตุ๊กตาหมีภูครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเนี่ยจึงได้นำไปให้ในวันที่ไปเรียกได้ว่าไปช่วยเหลือนะครับคุณแม่คนพิการแล้วก็ที่อยู่กับลูกตามลำพังนั่นเองครับทุกคนหลายคนเนี่ยซึ้งแล้วก็จนร้องไห้นะครับทุกคนเนาะที่ได้รู้เรื่องราวนี้นะครับซึ่งพี่อิ่มข่าวกระแสเนี่ยก็ยังแปลกใจอยู่ว่าเอ๊ะทำไมอุ๋งอิ๋งเนี่ยต้องเอาตุ๊กตาตัวนี้สีเหลืองตัวนี้ไปมอบให้น้องด้วย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยน้องชอบตุ๊กตาหมีภูเนาะทุกคน ซึ่งน้องแบบมีตัวเก่ามากๆเดี๋ยวมีข่าวกระแสเนี่ยจะเอารูปมาให้ทุกคนดู พี่อุ๋งอิ๋งนะครับก็ได้นำไปให้น้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ้งใจมากๆ แล้วก็โอ้โหเรียกได้ว่าเนาะอุ๋งอิ๋งก็คือเป็นคนที่ ใส่ใจในรายละเอียดมากๆนะ น้องดูแปลว่าน้องเนี่ยดูมาสักพักแล้วนะครับ น้องถึงได้เข้าไปช่วยเหลือครับทุกคน เพราะว่าคลิปของช่อง TikTok เนี่ยที่ชื่อสันดานพาสัญจรเนาะทุกคนโอ้โหชื่อ TikTok เนี่ยแบบว่าไม่น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวช่วยเหลือคนพิการเลยนะครับ สันดานพาสัญจรนะทุกคน ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปดูเนาะก็สามารถเข้าไปชมได้ ซึ่งพี่คนนี้เขาจะไลฟ์สไตล์ก็คือชอบช่วยเหลือคนพิการ แล้วก็ถ่ายรูปของคนพิการเนี่ยลง TikTok ครับ หลังจากนั้นก็มีคนไปช่วยเหลือกันนะครับ ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ไปเจอคลิปนี้เลยครับทุกคน ซึ่งน้องเนาะก็ถือตุ๊กตาตัวนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็กอดนะครับ น้องชอบตุ๊กตาตัวนี้ แล้วเราก็เลยนึกถึงเนาะทุกคนตอนที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอนที่เข้าไปอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงใหม่ๆเนี่ยน้องก็คืออยากได้ตุ๊กตามากๆ ซึ่งตอนนั้นมันก็คือตุ๊กตาหมีภูใช่ไหมทุกคน มันคือตุ๊กตาหมีภูนะที่น้องอยากได้นะครับ ซึ่งเรามาดู story ตรงนี้แล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหอุ๋งอิ๋งทำไม จิตใจงดงามขนาดนี้ซึ่งน้องก็คงจะนึกถึงตัวเองในวันที่น้องเนี่ยอยากได้ตุ๊กตาตัวนั้นและน้องคนนี้เขาได้เล่นตุ๊กตาที่แบบเหมือนที่น้องอยากได้ในวันนั้นครับทุกคนเนาะก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจ FC แฟนคลับที่ได้ฟังเรื่องราวนี้เนี่ยก็ร้องไห้ไปตามๆกันเนาะซึ่งนะครับทุกคนหลายคนอาจจะยังไม่ได้เข้าไปดูเนาะคลิปของคุณแม่ลูกท่านนี้ก็ถือได้ว่าน่าสงสารมากซึ่งคุณแม่คนพิการท่านนี้นะครับก็มีหลายโรคมากๆเลยแล้วก็ต่อสู้มาซึ่งอยู่กับลูกสาวตามลำพังซึ่งลูกเนี่ยก็ยังเด็กอยู่แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ครับไม่ใช่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เหมือนกับว่ายังไม่มีรายได้อะไรนะครับก็เป็นออทิสติกด้วย เพราะฉะนั้นแล้วก็คือความจำอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ดีเหมือนคนปกติทั่วไปนะครับซึ่งคุณยายก็โอ้โหมีเงินแค่800 บาทในแต่ละเดือนครับทุกคนแล้วก็เลี้ยงดู2ชีวิตเนี่ยต้องอยู่ยังไงนะครับก็มีช่องนี้เลยครับชื่อช่องสันดานพาสัญจรเนี่ยครับทุกคนได้พากันเข้าไปถ่ายเนาะแล้วหลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือกันเยอะแยะมากมายเลยแม้กระทั่งน้องอุ๋งอิ๋งนางฟ้าของเรานี่เองครับและล่าสุดร่วมกับศรีสะเกษสร้างบ้านครับกำลังจะสร้างบ้านให้คุณยายกับน้องเนี่ยอยู่ครับทุกคนก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากๆแล้วเราจะได้เห็นเนาะว่าบ้านของยายก็ยังไม่มีเลยเหมือนกับว่าอยู่กับห้องเล็กๆเนี่ยประมาณ2เมตรหรือเท่าไหร่ทุกคนมันเล็กมากๆอ่ะนะครับมันเล็กมากๆแล้วก็นะครับคือไปเห็นแล้วอุ้มคิดว่าอุ๋งอิ๋งกับ คืออุ้มเคยข่าวกระแสเคยพูดไปเนาะว่าถ้าน้องคิดว่าจะสร้างบ้านให้ใครเนี่ยต้องมีคนเข้ามาสมทบแน่นอนแล้วมันก็เป็นจริงๆนะครับเราไม่คิดว่ามันจะเป็นจริงเหมือนที่อุ้มพูดเนาะมีคนมาคอมเมนต์อยู่ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยอาจจะสร้างบ้านให้ก็ได้นะครับทุกคนแล้วมันก็เป็นจริงๆซึ่งนายช่างช้างศรีสะเกษสร้างบ้านก็ไม่รีรอนะครับร่วมกับแม่หน่อยกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเข้าไปสร้างบ้านให้กับน้องนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าเรื่องราวเนี้ยเป็นเรื่องราวที่น่ารักมากๆแล้วน้องเป็นคนใส่ใจคนนะครับเนาะน้องเป็นคนใส่ใจคนแล้วก็ คือซึ่งอุ๋งอิ๋งไม่ได้ดูผ่านๆน่ะอุ๋งอิ๋งดูแม้กระทั่งว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ชอบเล่นตุ๊กตาอะไรแล้วน้องก็นำไปให้ครับทุกคนเนาะถือว่าเป็นเรื่องราวน่ารักแล้วก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องสรรเสริญส่งเสริมอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนเนาะถือได้ว่าน้องเป็นคนที่จิตใจมีเมตตาจิตใจแบบนึกถึงคนอื่นก่อนเสมอนะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องจะเป็นคนแบบนี้เสมอแล้วก็พอเราได้เห็นแล้วเราก็รู้สึกประทับใจมากๆครับทุกคนเนาะแล้วก็ตอนนี้คุณแม่ที่พิการกับคุณลูกเนี่ยก็กำลังจะมีบ้านของตัวเองแล้วซึ่งนายช่างช้างก็ไปดูพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็ถือว่าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจมากๆแล้วก็เราได้ไปเห็นเนาะทุกคน คือเราได้ไปเห็น ที่ช่องเขาถ่ายเนี่ยคือยอดไลค์ยอดวิวอะไรมันก็ไม่ได้เยอะมากแต่อุ๋งอิ๋งอาจจะไปโดนจังหวะที่ไปเจอหรือว่าน้องชอบไปดูอะไรแบบนี้อยู่แล้วนี่เราไม่รู้นะใครรู้คือคอมเมนต์มาหน่อยหรือว่าน้องชอบช่วยเหลือคนจนน้องแบบไปเจอนะครับคือตามฟีดอะถ้าเราแบบว่าไม่ได้ติดตามเรื่องไหนอะมันก็จะไม่ขึ้นนะแปลว่าน้องก็อาจจะติดตามเรื่องนี้แปลว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ธรรมดาเนาะทุกคนเป็นคนที่จิตใจเมตตาจริงๆเนาะหลายคนยกให้เป็นนางฟ้าบนดินสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็วันนี้เนาะทุกคนน้องก็ ไปเปิดตัวนะครับกับพ่อโจเนาะในเรื่องราวของหมอลำเต้ยเสดิร์ดแบนที่กำลังจะเข้าผับเนาะทุกคนซึ่งวันนี้อุ๋งอิ๋งก็คือโอ้โหไปเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับกับเพลงใหม่ของพี่ชมพู่ด้วยอะไรนะผัวป๋ากะงามโลดนะครับซึ่งกำลังมาแรงมากๆครับทุกคนก็อุ้มอิ้มข่าวกระแสคิดว่าสิ่งเหล่านี้แหละที่น้องทำอยู่ทุกวันนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าครอบครัวเนี้ยเวลาเขาได้หยุดคือเขาไม่หยุดเลยนะเขาเดินสายทำบุญนะครับแทบจะทุกวันด้วยซ้ำนะครับเราไม่เห็นเขาแบบว่าอยู่บ้านเฉยๆอะไรเฉยๆเลยนะครับแล้วเราก็เชื่อเนาะเชื่อเรื่องนี้เหมือนกันกับแม่หน่อยกับอุ๋งอิ๋งเพราะฉะนั้นเราก็ นะครับขอให้น้องประสบความสำเร็จด้วยแล้วกันเนาะทุกสิ่งทุกก้าวด้วยกันแล้วกันนะครับเพราะว่านี่แหละ FC แฟนคลับที่บอกว่าโอนเงินให้น้องโดยไม่ต้องคิดนี่แหละเพราะว่าน้องเป็นแบบนี้ฉันถึงโอนเงินให้น้องฉันถึงแบบให้มาลัยน้ำใจน้องในทุกๆวันบางคนแบบ เห็นไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของน้องแล้วก็คือรักน้องในแบบที่น้องเป็นนั่นเองครับทุกคนแล้วก็เนาะเวลาที่คนเนี่ยไลฟ์สดแล้วก็มีน้องอยู่เนี่ยนะครับ FC แฟนคลับก็คือแห่ไปให้แบบไปจ่อหน้าน้องหมดเลยคืออุ้มขำตอนที่น้องเข้าไปสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่ะแล้วแบบว่า FC แฟนคลับเข้าไปดูตามช่องลำเพลินต่างๆแล้วก็บอกบังคับให้ทุกช่องนะไปถ่ายเฉพาะอุ๋งอิ๋งเนี่ยทุกคนคือแฟนคลับอุ๋งอิ๋งคือมหาศาลมากๆนะครับเราจะเห็นได้ว่าช่องไหนที่ถ่ายก็คือวิวขึ้นหมดนะครับแล้วก็คนดูขึ้นหมดนะ FC น้องคือทั่วประเทศจริงๆแล้วก็จับจ้องจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ส่งกำลังใจไปให้น้องด้วยก็แล้วกันเนาะขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆก้าวนะครับก่อนจะไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ใครร้องไห้กับเรื่องราวนี้บ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้อิ่มได้โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับ